สวัสดีครับผมบริอีสานบ้านๆครับผมวันนี้นะครับกสิมา อัปเดตให้เบิ่งครับผมว่าบ้านตอนนี้เฮ็ดไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็ ก่ออิฐ วาง หม้องที่จะใส่บานหน้าต่างครับสองบานอยู่นี่กับอยู่นี่ กับอยู่นี่อีกบานหนึ่งครับผม หลังคาก็น่าสิ มื้อนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดต่อแล้วครับ หลังคาเป็นทรงปัญญาครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางใน นี่ครับ ตรงนี้สิเป็นห้องโถง ครับ ตรงนี้สิเป็นห้องโถงโล่งเลยครับผม ห้องโถง ส่วนหม้องนี้ก็สิเป็น ห้องนอนนะครับ ของผมกับสาวอีสานสิเป็นห้องนี้ครับผม ของแม่จั่งสิเป็นห้องนี้ แต่ว่าประตูคือคือทรงเป็นแคบๆว่ะ นี่ครับสิเป็นห้องสิเป็นห้องนอนครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นห้องนอนคือกัน นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เพิ่นน่าสิก่อต่อ พามาหม้องนี้ หม้องนี้ห้องน้อยน้อยนี่ก็สิเป็นห้องพระ ครับผมห้องน้อยน้อยเฮ็ดเฮ็ดประตู ที่จริงที่วางผังไว้ประตูสิอยู่พี้ครับ ห้องพระสิเป็นห้องน้อยน้อย แต่ว่าบ่รู้ว่าสาวอีสานมาบอกเพิ่นไหมไปว่า เอามาไว้ตรงนี้ มันจั่งสิเป็นห้องโล่งยาว นะครับ ส่วนทางนี้ก็สิเป็นห้อง ห้องครัวครับ คือจากเสานี้ ไปหาเสานี้ที่ก่อ ก่อขึ้นมาก็สิเป็นประตูอยู่นี่ครับผม ประตู ผ่านมาก็สิเป็นห้องน้ำครับอยู่ทางนี้ นะครับ ห้องน้ำอยู่นี่ นี่ครับก็สิเป็นห้องครัวห้องโถง เป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ หนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องโถง ส่วนฝั่งทางนี้ไอ้หน้าต่างจะเป็นบานใหญ่ นะครับ ซื้อมาไว้เบิดแล้วล่ะ ให้เพิ่นเฮ็ดนะครับ หน้าต่างบานใหญ่ นี่ครับ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดเร็ว เร็วคักครับ ข้างบนนี้ก็ เพิ่นก็ยึดโครง หลังคา นี่ครับ ใกล้ละ พู้นละ เมษา มีนาเมษาพู้นละครับ จั่งสิแล้ว แต่ว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่หลุบคักครับ ขนาดถมที่ใหม่ ถมใหม่นี่ เทิงดินเทิงหินถมจนพู้นนะครับ ส่ำกันกับไอ้รั้วแล้วครับ ตอนแรกรั้วก็เสมอกับดินเลย ดินเก่าสิอยู่หม้องตีนรั้วพู้นล่ะครับ ได้ถมขึ้นแล้วก็ขุดเทคานลงไปลึกแหน่จักหน่อย ตอนแรกก็ว่าสิเขยิบบ้านมาทางหลังแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าเอาไว้ปลูกของแหน่ว่าซั้นกับทางข้าง เอาไว้ปลูกผัก ยังห่วงพื้นที่ปลูกผักอยู่ครับ นี่ครับ ถือว่าความคืบหน้าไปเร็ว เร็วเติบครับผม เสาก็ใช้เป็นเสาหล่อเอาครับผม ให้เพิ่นหล่อเสาเอา ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็มาอัปเดตพื้นที่นะครับ ที่สร้างบ้านมาให้เบิ่งครับ แต่ว่าทางหน้ามันสิเหลือแคบแคบอยู่ผมว่า แต่ว่าก็บ่แคบดอกเสารั้วอยู่พู้น เพราะว่าเราฮอดแต่ถม ถมหินฮอดนี้ เราก็สิได้ถมหินไปพู้นอีก ถนน ถนนต้องเบิ่งครับว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิว่า ทางผู้ใหญ่บ้านทางเทศบาลเพิ่นสิว่าจั่งใด เพิ่นสิเฮ็ดถนนลงมาอีกบ่ เพราะว่าถนนมันสุดแค่พู้น หม้องนี้มันก็ต่ำครับ ต้นบักนาวที่ ที่ตอนไว้ก็สิได้รื้อออกครับผม ที่ปลูกลงไว้หลายหลายต้นก็สิได้รื้อออกซะก่อน เอาหินมาลงซะก่อน เอ้า หมามาแต่ไสนี่ อืม มานี่ดู มานี่ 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 มานี่เร็ว มานี่ มานี่ มา มานี่ มาแต่ไสนี่ มานี่เร็วเร็ว เอ้า มานี่เร็วๆมาเร็ว มานี่ มานี่ มานี่เร็ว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 มาผู้ใดวะ มา เข้ามา มาใครนี่ หืม มาแต่ไส หืม ผู้ใดเอามาโพดอีกแล้ว โอ้ เทิงหมาเทิงแมวเที่ยวเอามาถิ้มมาโผดไว้แถวนี้ เนาะ เนาะ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ถ้าอยู่นี่ก็สิได้เลี้ยงแหล้วครับซั้น โอ้ มาเฝ้าบ้านเลยเนาะมึงเนาะ แต่ต้องเบิ่งก่อนว่าหมาผู้ใดครับ แต่ว่าส่วนหลายสิเป็นหมาที่เขาเจ้าเอามาโผด ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับ พามาอัปเดตการสร้างบ้านครับ ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ